โอเคนะเปิดมาเลยแล้วก็ไปที่ foreground foreground สี foreground อยู่ไหนเมื่อกี้บอกแล้ว foreground อยู่ไหนคลิก เดี๋ยวมันคลิกตรง foreground foreground อยู่ไหนเดี๋ยวมันคลิกมาเลย ขึ้นนี่มานะ แล้วก็เลือกที่เป็นสีที่เป็นน้ำทะเล ส่วนที่ส่วนที่เป็นท้องฟ้าด้านบนอ่ะใสๆอ่ะ แต่ถ้าขี้เกียจหาผมก็มีมาจากบ้านกรอกตาม รับรบกวนกรอกตามตรงนี้นะฮะที่มีเครื่องหมาย sharp อยู่เนี่ยเครื่องหมายอะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ยนะ สามห้าหกเจ็ดสามห้าหกเจ็ด แล้วยังสามห้าหกเจ็ดแล้วก็ A D A D กดที่ G Gradient Tool กดคีย์บอร์ดที่ G เรียกคำสั่ง Gradient Tool มา แสงส่องผ่านมาจากข้างบนข้างล่างจะมืดกว่า
กด G ค่ะ เสร็จแล้วก็กด shift ค้างไว้แล้ว
กด G นะเพื่อเลือก Gradient Tool ตัวนี้นะ
ก็ กด G ค่ะ
กด G ตัวนี้และตรงนี้ดูก่อนนะให้เป็น foreground background นะ
G แล้วก็ปล่อย G ค่ะ กด shift ค้างไว้แล้วก็เอาเมาส์ลากอย่างเงี้ย
ให้เป็นแบบนี้นะให้เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้เปล่าทุกคน
ลากลากให้มันเป็นเส้นตรงนั้น
ไอ้ลายตอแหลอย่างนี้ไม่เอานะผิดนะอย่างนี้ไม่เอานะ ต้องเป็นลายนี้นะ
ไม่ต้องสุดก็ได้
สุภาพตามสไตล์พวกเราอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็กด shift
ฮัลโหล
เพื่อจะให้มันตรง
ฮัลโหล
ลากลงมาแล้วปล่อย
ฮะ
เปิด layer เปล่าขึ้นมาอันหนึ่งโดยการคลิกกระดาษเปล่าข้างล่าง layer เปล่าขึ้นมาหนึ่งนะอ่าจะได้หรือใครจะ ทำแบบคนฉลาด Shift Control Alternate N สี่ปุ่มอัศจรรย์ Shift Control Alternate และ N มาโดยด่วนเลย หลังจากนั้น reset สีตรงนี้ให้เป็น สี default ของมันคือดำและขาว reset สีทำไงจำได้ยังกดตัวไหน reset สี กด D นะครับ D แล้วนะปุ๊บจะเป็นดำและขาวทันที โอเคนะแล้วก็ไปที่ Filter Render Cloud แล้วคลิกไปเลยครับตามยถากรรม เท่าไหร่เท่านั้นโอเค Filter แล้วก็ไปที่ Artistic Artistic อยู่บนสุดเลยครับแล้วก็ Plastic Wrap เราจะเคลือบพลาสติกซะหน่อยเพื่อความแวววาว Plastic Wrap โอเคแล้วปรับเลยไปที่ Plastic Wrap ที่ สไลด์ไปตามใจชอบดีกว่านะคนนี้เสร็จ ได้ตามนี้ทุกคนเลยนะ Control T เพื่อเรียกเอ่อ Free Transform คือตัวนี้ฮะ แต่ถ้าเรากด Control T ก็ได้เลย แล้วก็ลากขึ้นไป ลากขึ้นไป อยู่ layer นี้ทำงาน layer แผลฝีหนองเหมือนเดิมนะ ลากขึ้นไปเลยฮะ มันคือส่วนของผิวน้ำข้างบน นี่คือแสงที่ที่มันฟุ้งอยู่เหนือเออที่มันระยิบระยับอยู่เหนือน้ำนะ อ่าได้แล้วเสร็จแล้วคลิกขวาคลิกขวาตรงตัวไอ้แผลฝีหนองเนี่ย คลิกขวาคลิกขวา จะคลิกด้วยเมาส์หรือคลิกด้วยคีย์บอร์ดได้ไงคลิกขวานะครับ ไปที่ distort distort นี่คือเป็นการที่ขยับขยายได้โดยอิสระไม่เป็น distort ผู้ผิด perspective โทษที perspective ไปที่ perspective perspective อ่าแล้วลองลองลองหุบ หุบข้างล่างดูแล้วบานข้างบน ให้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูดูนะฮะ ให้มันมี perspective ของของตัวท้องฟ้า ลองดู ไปที่ blending mode layer บนเหมือนเดิมนะ enter ก่อนนะ enter เพื่อเอาไอ้ไอ้ไอ้นั่นออกก่อน ไอ้ transform ออกก่อนนะ enter ก่อนแล้วไปที่ blending mode ข้างบน blending mode ข้างบน อันบนนะ blending mode เลือก linear dodge linear dodge enter นะครับ ออกมาแล้วข้างบน ตรงนี้นะ blending mode ตรงนี้เรียกเลือก linear dodge ไม่ใช่ linear burn นะ linear dodge จะสว่างขึ้น ถ้า linear burn burn จะเริ่มมืดลงป้า เริ่มเหมือนแล้วนะเริ่มเหมือนแล้วนะ แล้วก็ อย่างสองตัวเนี่ยมันคือการ fade เหมือนกันสังเกตนะฮะ opacity กับ fill เนี่ย opacity เนี่ยก็จะ fade เหมือนกัน แต่ opacity จะ fade ทั้งหมดทั้งแสงทั้งเงาทั้งทุกอย่างคือคือให้มันบางลงหมดหมดทั้ง layer แต่ถ้า fill เนี่ยจะมีการ fade เฉพาะเอฟเฟกที่เกิดขึ้นสังเกตดู ความสว่างยังสว่างอยู่ใช่ไหม ความสว่างของของฟอร์มยังมีอยู่ แต่ถ้าเรา fade ด้วย fill เนี่ย ความสว่างจะหายไป เหมือนกับด้านไปเลยเห็นไหมจะด้านไปเลย ให้เรา fade ด้วย fill แทนนะฮะ ถ้าเราทำงานลักษณะนี้ เอาสักเจ็ดสิบ จากการคำนวณของอาจารย์หนูมาแล้วเจ็ดสิบ อาจารย์หนูกันภัยท่านว่ามาควรจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น